You are listening to เด็กโชว์อินเตอร์วิวโดยเด็กโชว์พอร์ต
สวัสดีค่ะ นี่คือเด็กโชว์อินเตอร์วิวสัมภาษณ์เคลียร์ติดชัวร์ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อน้องๆ หลายคนน่าจะกำลังคิดหนักเลย คือเรื่องสัมภาษณ์เข้ารอบ Portfolio อะค่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะคำถามยอดฮิตเลย สัมภาษณ์แป๊บเดียวนี่คือตกแน่ ๆ ใช่ไหม หรือแบบทำไมกรรมการไม่เห็นเปิดพอร์ตหนูเลยคะ
อืม
อะไรแบบนี้
อ่า ใช่ครับ เป็นคำถามที่เจอประจำเลย
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกมุมมองเรื่องนี้กัน โดยอิงข้อมูลจากพี่อะตอมเด็กโชว์พอร์ตที่เขาได้รวบรวมไว้ เพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้น ลดความกังวล แล้วก็เอ่อเอาไปปรับใช้เตรียมตัวกันได้จริงค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยที่แบบทำเอาใจเสียได้ง่าย ๆ เลย คือทำไมบางทีสัมภาษณ์มันสั้นจัง ไม่กี่นาทีเอง มันน่าคิดนะคะว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
ครับ ประเด็นนี้เนี่ยเอ่อจากข้อมูลที่ทางเด็กโชว์พอร์ตเขาให้มานะครับ มันมีคำอธิบายที่เป็นไปได้หลายอย่างเลย
ค่ะ
อย่างแรกสุดเลยคือ กรรมการอาจจะมีข้อมูลอื่น ๆ ที่มันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วอยู่ในมือไงครับ
อ๋อ ข้อมูลอื่นนี้เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะเป็นเรื่อง GPAX เกรดเฉลี่ยสะสมที่แบบสูงมาก ๆ เลย หรือคะแนนสอบเฉพาะทางอย่าง ที แก ที แพท ที่ทำได้ดีเยี่ยม หรือบางที portfolio ของน้องคนนั้นมันอาจจะแบบ โห โดดเด่นเตะตามาก ๆ อยู่แล้ว จนการสัมภาษณ์เนี่ยมันเหมือนเป็นแค่การเข้ามาเอ่อยืนยันตัวตนนิดหน่อย หรือถามอะไรเพิ่มเติมเล็ก ๆ น้อย ๆ แค่นั้นเองครับ
อืมอืมอืมเข้าใจได้ค่ะ
แล้วก็มีอีกปัจจัยด้วยครับ คือเรื่องเวลาอันนี้สำคัญเหมือนกัน
เวลาหมายถึงว่า
ใช่ครับ คือกรรมการหนึ่งท่านอาจจะต้องสัมภาษณ์เด็กเยอะมาก ในเวลาที่จำกัดมากๆ เขาก็ต้องบริหารเวลาให้ดีที่สุด หรืออีกมุมหนึงก็คือตัวน้องเองนั่นแหละ อาจจะตอบคำถามสำคัญสำคัญที่เขาอยากรู้ ได้ตรงประเด็นได้เคลียร์มากๆ ตั้งแต่คำถามแรก ๆ เลย
อ๋ออ๋อ
พอเขาได้ข้อมูลที่พอใจแล้ว เขาก็อาจจะไม่จำเป็นต้องถามอะไรเพิ่มอีกแล้ว ก็เป็นไปได้ครับ
ฟังดูมีเหตุผลมาก ๆ เลยนะคะ แสดงว่าสัมภาษณ์สั้น ๆ เนี่ย ก็ไม่ใช่ข่าวร้ายเสมอไป ซึ่งตรงนี้ข้อมูลจากพี่อะตอมก็น่าสนใจมาก เพราะเขาเน้นย้ำเลยว่า โอกาสติดน่ะมีแน่นอน ไม่ใช่ว่าสั้นปุ๊บหมดหวังปั๊บ
ถูกต้องเลยครับ ที่สำคัญเลยนะ คือต้องมองภาพรวมทั้งหมดของการประเมิน ไม่ใช่แค่การสัมภาษณ์อย่างเดียว พี่อะตอมเขาให้ guideline เรื่องสัดส่วนคะแนนไว้คร่าวๆนะครับว่าเอ่อการสัมภาษณ์เนี่ยอาจจะมีน้ำหนักอยู่แค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
โห แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอคะ
ครับ ในขณะที่ตัว Portfolio เองเนี่ยอาจจะหนักถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็มี GPAX อีกสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์บวกกับคะแนนสอบอื่นๆ อย่าง ที จี แกต ที แพท อีกราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมอืม
ประเด็นสำคัญตรงนี้เลยก็คือ ถ้าองค์ประกอบอื่นๆ ของน้องคนนั้นมันแข็งแกร่งมากๆ อยู่แล้วนะครับ เช่น Portfolio ทำมาดีจริง ๆ ผลการเรียนก็เด่น คะแนนสอบก็ดีเยี่ยม การสัมภาษณ์ที่อาจจะใช้เวลาไม่นานนักเนี่ย ก็ยังถือว่ามีโอกาสติดสูงมากๆ นะครับ
อ๋อ
เพราะคะแนนส่วนอื่นมันช่วยดึงช่วย support ได้เยอะ การสัมภาษณ์มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพรวมทั้งหมดแค่นั้นเอง
เป็นมุมมองที่ช่วยให้เห็นภาพกว้างขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วอีกกรณีหนึ่งที่กังวลไม่แพ้กันเลย คือกรรมการไม่เปิด Portfolio ของเราเลยแม้แต่นิดเดียวอันนี้ล่ะคะควรจะคิดยังไงดี
ครับ จากข้อมูลที่พี่อะตอมเขารวบรวมมาเหมือนกัน ประเด็นนี้ก็เอ่อไม่ต้องกังวลเช่นกันครับ
จริงเหรอคะ
จริงครับ เหตุผลที่เป็นไปได้มากๆเลยนะ และเจอบ่อยด้วยคือ กรรมการอาจจะได้ดู Portfolio ของเราอย่างละเอียดไปแล้ว ก่อนจะถึงวันสัมภาษณ์จริงนะครับ
อ๋อ คือเขาอ่านมาก่อนแล้ว
ใช่ครับ พอถึงเวลาสัมภาษณ์จริง ๆ เขาเลยอาจจะเน้นไปที่การพูดคุยถามตอบในประเด็นที่เขาสนใจเป็นพิเศษจากในพอร์ต หรืออยากฟังมุมมอง ทัศนคติจากตัวเราโดยตรงมากกว่า
อืมอืม
หรืออีกอย่างก็อาจจะเป็นไปได้ว่า กรรมการเขาเชื่อมั่นในข้อมูลที่เรายื่นไปแล้ว หรือบางทีเขาอาจจะอยากประเมินทักษะการนำเสนอ
ทักษะการนำเสนอ
ครับ คืออยากดูความมั่นใจ อยากดูว่าเราเข้าใจผลงานตัวเองแค่ไหน โดยให้เราเล่าเรื่อง Portfolio ด้วยคำพูดของเราเองมากกว่าที่จะมาเปิดดูไปพร้อม ๆ กันตรงนั้น
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คือรุ่นพี่คนนี้เขาเล่าว่า ตอนสัมภาษณ์ กรรมการไม่ได้เปิดพอร์ตผมเลยนะ แต่กลับถามคำถามที่แบบเจาะลึกมากๆเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่อยู่ในพอร์ต
โห
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยกรรมการเขาได้อ่านได้ศึกษาข้อมูลในพอร์ตของเรามาก่อนหน้านั้นแล้วจริง
ฟังแบบนี้แล้วค่อยโล่งใจขึ้นเยอะเลยค่ะ พอจะสรุปได้ไหมคะว่าสำหรับน้องๆที่เจอสถานการณ์แบบสัมภาษณ์สั้น หรือกรรมการไม่เปิดพอร์ตเลยเนี่ย ควรมองเรื่องนี้ยังไงดีคะ
ๆ ครับคำแนะนำหลักๆ เลยนะครับ จากมุมมองของพี่อะตอมคือ หนึ่ง. อย่าเพิ่งด่วนสรุปหรือคิดไปเองก่อนว่า โอ๊ย ไม่ติดแน่ ๆ การสัมภาษณ์สั้น ๆ บางทีอาจจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ได้ว่า กรรมการเขาพอใจในข้อมูลที่เราให้ไปแล้ว
ค่ะ
สอง คือ เตรียมคำตอบของเราให้กระชับ ชัดเจน ตรงประเด็น โดยเฉพาะพวกคำถามพื้นฐานหรือคำถามแรก ๆ ที่เขาถาม เพราะมันอาจจะเป็นส่วนสำคัญที่เขาใช้ประเมินเราก็ได้ครับ
อืมอืมต้องเตรียมดี
และ สาม คือ อย่าไปเชื่อความคิดที่ว่าเร็วเท่ากับไม่ติดเด็ดขาด เพราะมีเคสรุ่นพี่เยอะแยะมากมายเลยครับ ที่สัมภาษณ์แป๊บเดียวแต่สุดท้ายก็ติดผ่านการคัดเลือกได้สำเร็จ
ๆ สรุปได้ชัดเจนเลยค่ะ ว่าการสัมภาษณ์เร็วไม่ใช่ตัวตัดสินเสมอไป คะแนนส่วนอื่นก็สำคัญมากๆ และก็การที่กรรมการไม่เปิดพอร์ตก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่สนใจ แต่อาจจะดูมาแล้ว
ใช่เลยครับ และหัวใจสำคัญที่สุดเลยที่พี่อะตอมเขาเน้นย้ำอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่ารูปแบบการสัมภาษณ์มันจะออกมาเป็นแบบไหน สั้นหรือยาวก็ตาม คือความพร้อมของตัวน้องๆเองนั่นแหละครับ
ความพร้อม
ครับ การเตรียมตัวที่ดีทั้งในแง่ของข้อมูล ความเข้าใจในตัวเอง เข้าใจในสาขาที่เราจะไปเรียน รวมถึงความมั่นใจในการสื่อสารสิ่งที่เรามีออกไปให้เขาเห็น อันนี้คือปัจจัยหลักสู่ความสำเร็จเลยครับ
น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ งั้นขอทิ้งท้ายชวนคิดกันต่ออีกนิดนึงว่า นอกเหนือจากเรื่องการเตรียมคำตอบ หรือการกังวลเรื่องเวลาสัมภาษณ์แล้วเนี่ย ความพร้อมที่แท้จริงในการสัมภาษณ์ มันคืออะไรกันแน่
อืม
มันเป็นแค่การเตรียมข้อมูลไปให้ครบถ้วน หรือจริง ๆ แล้ว มันคือความสามารถในการที่เราจะแสดงออกถึงความสนใจ ความตั้งใจจริง แล้วก็ศักยภาพที่เรามีอยู่ในตัวเรา ให้กรรมการเขาเห็นให้ได้ แม้ว่าจะมีเวลาจำกัดมาก ๆ ก็ตาม
เป็นคำถามที่ดีมากครับ
ลองเก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมุมมองดีๆ ที่อ้างอิงจากพี่อะตอมเด็กโชว์พอร์ตมาก ๆ เลยค่ะ
ยินดีครับ
และทั้งพี่อะตอมก็ฝากกำลังใจมาถึงน้อง ๆ ทุกคนสำหรับการสัมภาษณ์ด้วยนะคะ สู้ ๆ ค่ะ
You are listening to เด็กโชว์ Interview โดยเด็กโชว์พอร์ต